สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กยังอยู่ในสวนนะคะ จะเข้ามาอัปเดตผักหวานป่าให้ชมนะคะ นี่ ผลของการทำยังไงผักหวานถึงออกยอดนะคะ เยอะขนาดนี้ ผักหวานแต่ละต้นใช้เวลาปลูกก็หลายปีนะ บางต้นก็ 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะคะ อย่างต้นนี้ก็ได้เวลาน่าจะ 3 ปีแล้วนะคะ ยอดกำลังมาฟูเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชม เห็นยอดอ่อนๆขนาดนี้นะคะแม่ใหญ่ว่ารออีกสัก 2-3 วันถึงจะเก็บได้นะคะ อันนี้กำลังแตกยอดนะคะ วันนี้ <laughs> ช่วงนี้แม่ใหญ่แอ๊กยังเข้ามาอยู่ในสวนผักหวานป่าอยู่นะคะ ที่เห็นวันนี้ เป็นผักหวานป่าพันธุ์สีทองนะคะ ยอดเหลืองใบใหญ่นะคะ ดูใบ ต้นนี้เพาะจากเมล็ดนะคะ เพาะจากเมล็ดอายุยังไม่ถึง 2 ปีเช่นกันนะคะ ต้นนี้เอามาให้ชมนะคะ เนื่องจากว่าเขาใกล้จะถึง 2 ปีแล้วล่ะ ประมาณเดือนพฤษภานี่นะ จำได้ว่าเพาะเป็นรุ่นเดียวกันนะกับลงคลิปก่อนโน้นนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่แตกยอดมา แต่ว่าต้นนี้ยังออกยอดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ให้ชม แม่ใหญ่แอ๊กใช้ต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ลำไยนี่เอาลงพร้อมกันตั้งแต่ตอนปลูกเมล็ดเลยนะ ก็คือเพาะใส่ถุง เพาะใส่ถุง เอาเม็ดผักหวานป่านี่เพาะใส่ถุง พอได้เวลาจะประมาณ 3-4 เดือนก็เอามาลงปลูก ปลูกโดยไม่ได้ขุดหลุมเหมือนกันนะคะ ทุกต้นไม้ทุกต้นแม่ใหญ่แอ๊กไม่ได้ขุดหลุม เพราะว่าป้องกันปัญหาน้ำท่วม พอปลูกแล้วก็เอาดินรอบๆบริเวณข้างเคียงนั่นแหละกลบถมๆไปทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วเขาก็สูงขึ้นมาเองนะคะ นี่ ส่วนพี่เลี้ยงนะเอามาเหน็บที่หลังนะคะ แต่ว่าปลูกพร้อมๆกันนะคะ เอามาเหน็บตอนลง นี่ แม่ใหญ่แอ๊กใช้ตะกร้านะคะ ครอบเจาะก้นนี่เห็นไหม สูงนะ ต้นนี้ระดับเอวของแม่ใหญ่แอ๊กแล้วนะคะ ตะกร้าก็ใบใหญ่สมควรนะคะ ก็ใบใหญ่สมควรเนี่ย จนผุแตกไปแล้วนะคะ เขาออกมารับสู้แสง อันนี้มันโน้มลงไป เนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กจะเด็ดยอดตั้งแต่ตอนนี้เลย ช่วงเนี้ยเด็ดยอดได้นะคะ ยอดอ่อนๆก็สามารถเด็ดได้ แบบนี้ก็เด็ดได้นะคะ นี่เห็นไหม พี่เลี้ยงสูงลิ่วเลยพี่เลี้ยงนะคะ ตะกร้าก็สูงระดับหัวเข่าแล้วนะคะ ผักหวานก็สูงมาระดับเอวแม่ใหญ่แอ๊กแล้วนี่เห็นไหม ยอดออกสวยนะ ออกยอดแตกจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ นี่ ทำไมถึงโตเร็วขนาดนี้ด้วยความอุดมสมบูรณ์แม่ใหญ่แอ๊กใช้ขี้แกลบ ขี้ไก่ผสมกันนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในคอก นี่นะคะ ช่วงนี้เข้าสวนนะคะ มาดูนี่ยอดผักหวานกิ่งกระโดงกำลังขึ้นมานะอันนี้แม่ใหญ่แอ๊กยังไม่เด็ดนะคะ นี่ เนื่องจากว่า เขาโตขึ้นมาแล้วแม่ใหญ่แอ๊กโน้มกิ่งนะคะ มันมีสองต้นอยู่ด้วยกันนี่ค่ะ สองต้นอีกต้นหนึ่งไปโน้มไปทางด้านโน้นนะคะ ด้านโน้นอีกต้นหนึ่งก็โน้มมาด้านนี้ นะคะ ที่เห็นนี้มันเป็น กิ่งกระโดงกิ่งใหญ่เลยนะคะ รอปีที่สองนี่ เดี๋ยวพาดู เดี๋ยวอ้อมมาด้านนี้หน่อยนะนี่ เดี๋ยวอ้อมมาด้านนี้ <laughs> เดี๋ยวพาดูใครที่ชื่นชอบผักหวานป่านะคะ นี่อันนี้ก็กิ่งกระโดงมันขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่าแม่ใหญ่แอ๊กโน้มกิ่งนี้นะคะ นี่เห็นไหม โน้มกิ่งนี้มานี่มานี่มานี่ เห็นไหมอันนี้ก็สูง เนี่ย เลยตะกร้าแล้ว นะคะ นี่พี่เลี้ยงก็ลำไยเหมือนกันนะคะ นี่ เวลาปลูกผักหวานอย่าใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆแล้วก็รดน้ำปกติสัปดาห์ละครั้ง ปีแรก ให้เขาไป เขาก็จะได้เจริญเติบโตนะคะ